สวัสดีเพื่อนๆชาว Infestation Thailand ทุกคนนะครับผมแชงกี้นะฮะจากทีมงาน Infestation Thailand Official นะครับผมวันนี้จะมา แลกของรางวัลให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการแลกของรางวัล Marine Force เนี่ยหรือว่าไอเทมลายน้ำเนี่ยเขาทำกันยังไงนะฮะก่อนอื่นก็ ไปที่เว็บไซต์ของ infest dot in dot th นะครับผมแล้วก็คลิกที่กิจกรรม ของสงกรานต์นะครับผมเป็นกิจกรรม Marine Force อาวุธยุทโธปกรณ์นะฮะ อ่าแล้วคลิกมาก็จะเจอหน้าต่างนี้นะครับผมเราก็กดไปที่แลกของรางวัลเลยครับอ่าปั๊บปุ๊บมันจะให้เข้าสู่ระบบสมาชิกเราก็กรอก ไอ ดี ตัวเองไปเดี๋ยวผมกรอก ไอ ดี ของผมสักครู่ พอกรอกไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นหน้า ลูกบอลทั้งหมดที่เราสะสมมานะครับอ่ามันก็จะบอกว่าบอลเรามีกี่ลูกนะฮะลูกบอลเล็กมีกี่ลูกบอลใหญ่มีกี่ลูกบอลเล็กนี่มาจากซอมบี้ปกตินะบอลใหญ่มาจาก Giant Zombie ครับผม เราก็เลือกว่าเราจะสุ่มโดยใช้ ลูกบอล ลูกเล็กหรือว่าลูกใหญ่อ่าลูกเล็กก็จะใช้สุ่มสามสิบลูกนะลูกใหญ่ใช้สิบลูกครับผม เดี๋ยวผมก็สุ่มลูกเล็กให้ดูก่อน กดที่แลกกล่องสุ่มโดยใช้ water ball สามสิบลูกฮะแล้วกดโอเคไป ปามันก็จะเป็นสล็อตวิ่งครับปื๊ด น่ะผมมาได้ ดวงไม่ดีฮะได้ water ball สาม อี เอ ฮะลงทุนไปสามสิบได้กลับมาสาม อ่า เปิดลุ้นต่อโดยใช้สามสิบลูกหรือว่าโดยใช้ Giant สิบลูกก็ได้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมลองกดโดย Giant ดูสิบลูก มันก็จะหมุนเหมือนกันฮะรางวัลไอเทมคล้ายๆกัน อ่ะ ลงทุนไปสิบลูกฮะได้ Big Water Ball กลับมาสามลูก ดวงไม่ดีนะฮะอ่ะยังไงเพื่อนๆก็ที่ไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์หรือว่ายังไงก็ไปหาลูกบอลน้ำมากดสุ่มไอเทมลายน้ำกันนะครับหายากมากบอกเลยมีแค่เทศกาลนี้เทศกาลเดียวเท่านั้นนะฮะยังไงก็ฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ